นี้ท่านอายุได้เจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกนะครับ เกิดเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองสี่เก้าหนึ่งนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเจ็ดสิบหกแล้วนะครับ
หันหน้ามานี่หน่อย ไม่นี่หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
ไปจะถ่ายภาพมาด้านเพศเนอะหันหน้ามาทางกล้องด้านเพศนะครับ จะได้งาม หันมาทางเพศนะครับ กล้องอยู่ทางนี้เนอะ
วันนี้เสร็จแล้วเนาะ
กล้อง จากแคปเอากล้องนี้ก็ได้นะครับนี่ บ่าวถินคนภูไทเนี่ยนะครับ
ครับเรียนเชิญนะครับท่านใดที่ได้ไปภาวนาแล้ว ก็นำมาถวายหลวงตาครับหลวงตาท่านก็จะรับและพิจารณา จากนั้นท่านก็จะให้พรเรานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เราและครอบครัวนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับพรุ่งนี้เช้านะครับให้ ข้าวสารอาหารแห้งข้าวต้มข้าวสวยต่างๆนะครับอาหารคาวหวาน ผลหมากรากไม้ นะครับให้ใส่ถุงมาทั้งหมดนะครับ นะฮะฝากด้วยนะครับ
ลูกลูกถ้ามีเวลามาตอนเช้าจะได้ถ่ายดีครับ
โดยเฉพาะข้าวเหนียวนุ่มและข้าวเจ้านะครับเราจะไม่ทำแบบโบราณแล้วคือ
เพราะคนบ่นัก ประมาณห้าโมงคนหลาย เมื่อวันดีเดียว
รวมกระติกแล้ว
ครับ
ใส่บาตรหลวงตาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเปื้อนนะครับ
ได้ก็ได้ดีก็
แล้วก็ดูไม่สวยไม่งามนะฮะก็จะเราใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ถวายได้ทุกอย่างครับพรุ่งนี้ฮะ เป็นท่านเป็นพระภิกษุ
ตั้งแถวไปเลยแม่
ธุดงค์นะครับ
เดี๋ยวให้คนไทย
เป็นสายธรรมยุทธ์นะครับก็ รับทุกอย่างนะครับ
ไว้เร็วกันแน่
ยกเว้นนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเวลาใส่บาตรนะครับอย่าใส่ปัจจัยลงในบาตรเด็ดขาดนะครับ หลวงตาท่านจะอาบัตินะครับแล้วก็จะเป็นกรรมของเรานะครับทุกท่านนะครับ
อ๋อ
เราหันหน้ามาหน่อยนะ
ใช่ ต้องหันหน้ามาทางนี้หน่อย
ครับมีคุณแม่มาถามครับเคาะอีกได้ไหมครับ
เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้นะ
ได้ครับเคาะจนกว่าหัวจะแตกก็ได้นะครับ
ฮะ ครับ ต้องหันหน้ามาหน่อย
สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับหลวงตาบอกนะฮะมาแต่เช้าเช้าตีสามนะครับ ท่านไหนที่จะมานั่งสมาธิกับหลวงตามาก่อนก็ได้ครับ
อายกขึ้นไปเคนเลย
ตีหนึ่งตีสองมาได้เลยนะครับ
อ่ะถวายเลย
ขอบคุณไปยังสถานที่ด้วยนะครับนะฮะที่บอกบุญแก่ญาติธรรมกับแก่พี่น้องเรานะครับ ที่ว่าการอำเภอ
เอาเอาของ
แม่ใจนะครับขอบคุณท่าน ปลัดอาวุโสด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของที่ว่าการอำเภอเราด้วยนะครับที่เสียสละนะครับ เป็นบุญกุศลของเรานะครับที่หลวงตาได้มาถึงที่นี่เลยนะครับเราไม่ต้องไปหาท่าน นะ หลายท่านที่ได้เห็นหลวงตาได้เดินธุดงค์แล้วนั้นท่านจะ บางท่านถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเพราะว่าเท้าที่ท่านเดินเหยียบย่ำไปแต่ละที่นั้น ทั้งร้อนนะครับทั้งฝนตกนะครับทั้งแดดออกนะครับ
รีบออกมา
อ่ะครับขอบคุณครับมีโรงทานนะครับโรงทานข้าวต้มนะครับทางด้านหน้านะครับท่านใดยังไม่ทานอาหารนะครับ มีโรงทานข้าวต้มนะครับจากเทศบาลเราเองนะครับ จากเทศบาลแม่แตงคงเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ได้ช่วยกัน จัดโรงทานนะครับเป็นข้าวต้มครับเมื่อกี้ผมก็ไป ชิมดูแล้วนะครับอร่อยมากนะครับเรียนเชิญได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ได้ไปภาวนามาแล้วครับเรียนเชิญนะครับ นะเรียนเชิญทีหลังได้เลยครับ หลวงตาท่านก็จะรับไว้พิจารณาแล้วก็ให้พรเรานะครับ ครับพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าท่านใดจะใส่บาตรนะครับหลวงตาท่านจะลุก บิณฑบาต ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น เพราะฉะนั้นเราต้องมาก่อนนะครับ เราต้องมาก่อน บริเวณลานกว้างๆด้านขวามือนี่นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราหลวงตาฉันน้ำ
ครับช่วงช่วงนี้ครับหลวงตาท่านยังเมตตาเรานะครับยังรับ
ครับ ยิ้มด้วยก็ได้ ครับ พี่ลงก็เข้าก็ได้พี่ลงเอ้ย
ใช่เอาผมเอาพี่ลงเข้าด้วย
อยากเข้าอยู่
อ่า
เอากระเป๋าลบมันก็ได้ครับพี่เอากระเป๋าลบไว้หลังก็ได้ครับ ดีแล้วครับดีแล้ว
พี่ดินอยู่ตรงกลางอ้าว อ่าหนึ่งสองสามพนมมือยิ้มเลยครับ อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าครับ
แบ่งกันแชร์กันก็ได้เด้อ
อ่าหนึ่งสองสาม
อยู่อยู่คนละจังหวัดกันนะครับ มาจากเชียงรายก็มีนะครับมาจากพะเยา
ครับ มาจากเชียงรายใช่ไหมครับ
ก็มีนะครับ เชียงใหม่ก็มีนะครับ
ท่านใดที่ยังไม่รับทานอาหารนะครับทางด้านหน้ามีข้าวต้มนะครับ
อ่าครับใจเย็นๆเลยอ้าวครับ
โรงทานของเทศ บาลเราเองนะครับ นะครับเทศบาลอำเภอแม่ใจนะครับ มีน้ำมีดื่มแล้วก็ข้าวต้มอร่อยนะครับเชิญครับด้านหน้าได้ครับ
มันได้ตลอดครับ นี่ทีมป้องกันข้อของ
หมดยังครับ
อย่าแซวผมเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ผมเข้ากล้องไปด้วยฮะ <laughs>